คลิปทดสอบเครื่องตัดหญ้าพ่วงรถ ATV นะคะ ตัวนี้เป็นขนาด 1 เมตร ใบวาย เครื่องยนต์ 13 แรงม้าค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวการ Run in เครื่องตัดหญ้าติดรถลากจูง ATV ขนาด 1 เมตร ใบตัดแบบใบวาย เครื่องยนต์คาวาม่า 13 แรงม้า ของลูกค้าจากกรุงเทพมหานครกันครับ เริ่มแรกเราจะเช็คเสียงเครื่องยนต์ก่อนเลย บอกเลยว่าดังสนั่น แต่นุ่มแน่นเหมือนเสียงเพลงเปิดคอนเสิร์ตเลยครับ ต่อมาก็มาดูรอบการหมุนของใบตัด โอ้โห หมุนลื่นไหล ไม่สั่น ไม่กระตุก สบายใจกันได้เลย เรายังทดสอบระบบการส่งกำลัง และน็อตทุกจุดว่าขันแน่นหรือยัง จะได้ไม่หลุดกลางทางให้ย่าขำใส่ <laughs> สุดท้ายทดสอบการเคลื่อนลากไปมา เครื่องก็ยังนิ่ง สู้แรงได้ดี ไม่มีอาการงอแง เรียกได้ว่าพร้อมลุยงานตัดหญ้าได้แบบมั่นใจ ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัย ลูกค้ารับไปปุ๊บ ใช้งานได้ปั๊บ บอกเลยว่าจัดเต็มครับผม เครื่องตัดหญ้าดีๆ แบบนี้ มีที่พรเจริญเครื่องจักรกลจำกัด